กระเทียมราชาสมุนไพรแห่งหลอดเลือด เพราะกระเทียมมีสรรพคุณช่วยลดไขมันในหลอดเลือด และยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้จริง เพราะในกระเทียมมีสารอัลซิลิน ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการสะสมคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด และกระเทียมยังช่วยละลายลิ่มเลือด ลดภาวะเลือดแข็งตัว ซึ่งเป็นสาเหตุของหลอดเลือดอุดตัน และหัวใจวายได้ดีอีกด้วย และวิธีการรับประทานกระเทียมให้ได้ผล ควรจะรับประทานกระเทียมขนาดประมาณ 5 กรัม หรือ 5-7 กลีบ ถ้าเป็นกระเทียมสดนะคะ ก่อนรับประทานควรจะหั่นหรือสับ เพื่อให้กระเทียมทำปฏิกิริยากับอากาศก่อน เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และควรจะทานพร้อมอาหารวันละ 3 มื้อ มีข้อควรระวังในการรับประทานกระเทียม ไม่ควรรับประทานกระเทียมสดขณะที่ท้องว่าง เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ของเราได้ หญิงตั้งครรภ์หรือคนกำลังให้นมบุตร รวมถึงผู้ที่มีสภาวะน้ำตาล ความดันโลหิตปกติ และผู้ที่มีสภาวะการเลือดหยุดไหลช้า คนที่กินยาปฏิชีวนะบางชนิด เช่น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ไม่ควรที่จะรับประทานกระเทียมในปริมาณที่มากจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลเป็นโทษต่อร่างกายได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ไม่ควรรับประทานกระเทียมเกิน 1 เดือน พอครบ 1 เดือนควรจะพักแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ เพราะอาจจะทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลได้เหมือนกันนะคะ และอย่าลืมกินอาหารให้ครบ 5 หมู่และหลากหลายด้วยค่ะ